ก็ทางด้านหลายภาคส่วนนะก็ต้องมีการปรับตัวกันไปนะโดยเฉพาะภาคการค้าปลีกพวกห้างสรรพสินค้าต่างๆเนี่ยต้องมีการปรับตัวนะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแต่จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยบรรดาห้างสรรพสินค้าเปิดตัวใหม่ค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ ห้างหรูหราทั้งนั้นเลยนะฮะ
ห้างหรูหราทั้งนั้นเลยนะคะ
ก็ยังตกใจอยู่ว่าโอ้โหมีของราคาแพงๆกระเป๋าราคาแพงๆเนี่ยจะซื้อขายกันได้ไหม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็รวมถึงจุดที่เป็นปริมณฑลเนี่ยก็มีการเกิดห้างใหม่ๆขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะวันนี้รวบรวมเอาแนวโน้มของธุรกิจศูนย์การค้ามาฝากกันนะคะติดตามจากรายงานค่ะ
ครับ
กำลังซื้อของผู้บริโภคในประเทศที่ชะลอตัวอย่างต่อเนื่องนะคะส่งผลกระทบต่อธุรกิจศูนย์การค้าไทยแม้ที่ผ่านมาภาครัฐจะออกมาตรการเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและกำลังซื้อแต่ผู้ประกอบการศูนย์การค้ากลับมองว่าไม่สามารถกระตุ้นการใช้จ่ายในช่วงไตรมาส 4 นี้ได้เพราะสภาพการขณะนี้ได้สะท้อนให้เห็นว่าแค่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐอย่างเดียวคงไม่เพียงพอที่จะดึงกำลังซื้อของผู้บริโภคในประเทศให้กลับมาเหมือนเดิมดังนั้นภาคเอกชนจึงต้องร่วมมือร่วมใจสร้างจุดขายพัฒนาศูนย์การค้าเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เข้ามาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น นางสาววรยาจิราธิวัฒน์นายกสมาคมศูนย์การค้าบอกว่าในช่วงปี 2558 ถึง 2560 กลุ่มสมาชิกผู้ประกอบการธุรกิจศูนย์การค้าในสมาคมได้ร่วมกันทุ่มเงินลงทุนกว่า 103,000 ล้านบาทเพื่อพัฒนาโครงการระดับเมกะโปรเจกต์ที่มีขนาดใหญ่กว่า 500,000 ตารางเมตรอาทิโครงการเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตซูเปอร์รีจินอลมอลล์แห่งเซาท์อีสต์เอเชียบนแยกบางใหญ่โครงการ DM District บนถนนสุขุมวิทรวมถึงการลงทุนในหัวเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญอย่างภูเก็ตและนครราชสีมาอีกทั้งยังมีการรีโนเวทโครงการเดิมตั้งแต่แยกปทุมวันแยกราชประสงค์ชิดลมต่อเนื่องไปบนถนนสุขุมวิทจนถึงย่านพร้อมพงษ์ให้ทันสมัยมากขึ้นเพื่อยกระดับย่านช้อปปิ้งสตรีทนี้ให้เป็น destination แห่งการช้อปปิ้งของภูมิภาคเอเชียเทียบเท่าย่านช้อปปิ้งระดับโลก โดยสมาคมจะเร่งหารือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเพื่อร่วมมือจัดกิจกรรมต่างๆและแคมเปญส่งเสริมการขายในช่วงปลายปีซึ่งคาดว่าจะช่วยกระตุ้นการจับจ่ายของนักท่องเที่ยวเพิ่มได้อีก10%หรือคิดเป็นมูลค่า 1.6 แสนล้านบาทจากรายได้รวมการท่องเที่ยวของไทยในปีนี้ที่คาดว่าจะอยู่ที่ 1.6 ล้านล้านบาท
ก็เราก็ต้องทำแผนการตลาดต่อเนื่องจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะคะเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาปริมาณนักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็มีความสำคัญแล้วก็คุณภาพของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็มีความสำคัญแล้วก็การกระตุ้นการใช้จ่ายนักท่องเที่ยวต่อหัวนะคะก็มีความสำคัญดังนั้นเนี่ยเราก็พยายามผลักดันแคมเปญที่อยากจะให้ทางภาครัฐช่วยเร่งพิจารณาทางด้านการลดภาษีนำเข้าภาษีเป็น luxury tax นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราเทียบเท่ากับสิงคโปร์แล้วก็ฮ่องกง
สอดคล้องกับเป้าหมายของกลุ่มพลังสยามที่ 3 บริษัทยักษ์ใหญ่ย่านสยามอย่าง MBK สยามพิวัตรและกลุ่มธุรกิจสยามสแควร์จับมือร่วมลงทุนงบประมาณกว่า 11,800 ล้านบาท พัฒนารูปแบบศูนย์การค้ารวมถึงทำการตลาดให้มีความน่าสนใจ โดยจะสร้างสรรค์อีเวนต์ในรูปแบบต่างๆให้เป็นธีมเดียวกัน สร้างงานประจำปีทั้งช่วงเทศกาลและนอกเทศกาลเพื่อเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้นักท่องเที่ยวสนใจเข้ามาในย่านสยามมากขึ้นเพื่อผลักดันให้ย่านสยามมีศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจการค้าที่แข็งแกร่งและกลายเป็นย่านการค้าสำคัญของไทยเทียบชั้นย่านการค้าสำคัญระดับโลกอย่างกินซ่าของญี่ปุ่นหรือย่านฟิฟอเวนิวในนิวยอร์ก ทั้งนี้กลุ่มพลังสยามคาดว่าหากทำการประชาสัมพันธ์ร่วมกับกิจกรรมต่างๆแล้วจะทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวในอีก 3 ปีข้างหน้ามีสัดส่วนเพิ่มขึ้นได้อีก20-30% จากตอนนี้ที่มีผู้เข้ามาใช้บริการบริเวณย่านสยามราว 550,000 คนต่อวันซึ่งในจำนวนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคิดเป็น30%
วันนี้เราก็แทนที่จะต่างคนต่างคิดนะคะ ตอนนี้เราก็มาคิดร่วมกันแล้วนะคะว่ากลยุทธ์ของการพัฒนาของแต่ละค่ายเนี่ยนะคะที่อยู่ที่นี่เนี่ยเราจะรุกและรับกับคนอื่นอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของเราเองเนี่ยเราทำเต็มที่อยู่แล้วค่ะ ก็มีโครงการที่จะร่วมกันทำเนี่ยนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างทำเนี่ยในช่วงระยะสั้นเนี่ยถึง 11,800 ล้านบาททีเดียวนะคะ ก็แต่ละค่ายนี่ก็มีการพัฒนาโครงการใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนั่นหมายถึงว่าถ้าเราพัฒนาต่อไปเนี่ยนะคะ คนที่จะมาร่วมพัฒนากับเราร้านค้าและธุรกิจใหม่ๆ ที่จะมาลงเพิ่มกับเราเนี่ยอันนั้นก็จะมีมากมายเป็นทวีคูณนะคะ เพราะฉะนั้นการรวมตัวครั้งนี้เนี่ยเป็นการตอกย้ำศักยภาพของทำเลของสี่แยกปทุมวันแล้วก็ย่านสยามนี้ว่าเราจะยังสามารถพัฒนาไปได้อย่างไม่หยุดนิ่งด้วยความร่วมมือ
เรียกได้ว่าแม้กำลังซื้อของคนในประเทศจะยังไม่ฟื้นกลับมาตามที่หลายฝ่ายคาดไว้นะคะแต่การร่วมไม้ร่วมมือกันของผู้ประกอบการธุรกิจศูนย์การค้าที่หันมาจับมือเป็นพันธมิตรเพื่อพัฒนาส่งเสริมธุรกิจศูนย์การค้าไทยให้มีศักยภาพพร้อมรับมือกับการแข่งขันบนเวทีการค้าระดับภูมิภาคเพื่อจุดมุ่งหมายการเป็น Regional Shopping Hub ที่รวมทั้งการช้อปปิ้งระดับโลกศิลปวัฒนธรรมและความบันเทิงที่ครอบคลุมหลายมิติจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญให้เศรษฐกิจของไทยเติบโตต่อไปได้ค่ะ สมควรหอมสันเทียถ่ายภาพ Ravinan Natamthong TNN 24 รายงาน